เฮ้ยแล้วพี่มาอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อตายแล้วโอเค เอ้าแล้วทำไมพี่ตายแล้วอะ <laughs> อุ้ย ใคร คน สวัสดีครับแล้วตอนนี้ก็อยู่กันใน mecha Break หลังจากที่ตัวเกมได้ทำการเปิด Open Beta เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ในคลิปแรกเราก็ได้ทำการปล่อยไปก็ไปเล่นกับเพื่อนเด็กในดิสทั้งหลาย เล่นกับเพื่อนๆเล่นกับในดิสทั้งหลาย ก็เลยอาจจะไม่ได้ทักทายกันก็มาพูดคุยกันตรงนี้กันดีกว่าคร่าวๆก็คือใน beta นี้ก็จะมีสิ่งที่แตกต่างจากตัว Open Beta แรกที่เราเล่นกันไปเมื่อปีที่แล้ว ตั้งแต่หุ่นที่เราจะต้องเก็บตังค์ซื้อเอง มีระบบอะไรหลายอย่างเข้ามาเพิ่ม แต่จุดเด่นของ Open Beta นี้ไม่ใช่เพียงแค่การทดลองเล่นคร่าวๆว่าก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้เล่นจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะตัวเกมได้ทำการนำโหมดที่นอกจากจะมี PVP แล้วก็ยังมีโหมด MASHMAK ที่จะเป็นแนว PVP VE หรือถ้าเข้าใจง่ายๆโหมดที่เราจะสามารถสู้กับคนก็ได้ แต่ก็จะมีบอทด้วย ซึ่งในโหมดนี้นั้นโหมดแต่หลักจะอยู่ที่การฟาร์มหาของเพื่อนำมาแต่งหุ่นแล้วก็หาเงินในเกมเพิ่มเติม คลิปนี้เราจะมาลองไปด้วยกันเลย ซึ่งในโหมด MASHMAK นี้เราจะสามารถจับกลุ่มกับเพื่อนไปได้ทั้งหมด 3 คนในโหมด Co-op แต่ในคลิปนี้จะมาลงคนเดียวเพื่ออธิบายไปพร้อมๆกันว่าตัวโหมดนี้นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง ซึ่งโหมด Co-op เนี่ยเราสามารถเล่นได้ตั้งแต่หลังจากที่จบ tutorial ของเกม แต่ว่าโหมดเล่นคนเดียวนั้นจะต้องรอจนกว่าเลเวลของตัวละครเรานั้นจะถึงเลเวล 13 นะครับอ่ะงั้นก็ระหว่างนี้อาจจะนานก็กดรอไปเลยแล้วกัน ซึ่งในโหมดนี้ถือว่าเป็นโหมดที่มีความสำคัญมากๆเจอแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเลือกหลักๆก็คือ AirDrop ที่เราจะเอาไปด้วยในการที่จะช่วยให้เรานั้นเล่นได้สบายขึ้นในระหว่างที่เราไปหาของนะครับ มันก็จะมี AirDrop ทั้ง 3 อันที่มัน fix เอาไว้อยู่แล้วว่าต้องเอาอะไรไปบ้างอย่างเช่น สัญญาณจรวดขนาดใหญ่เอาไว้สำหรับเก็บของที่เรานั้นต้องการจะเก็บทันทีในระหว่างสำรวจ สัญญาณเรียกตัวก็เวลาที่เพื่อนเรานั้นแตกเราสามารถกดตั้ง AirDrop อันนี้เพื่อเรียกเพื่อนกลับมาได้ แล้วก็อู่ซ่อมบำรุงก็เอาง่ายๆก็คือ heal หรือว่ารักษาตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอา AirDrop ที่เป็นอาวุธ glider หรือว่าของช่วยเหลือก็แล้วแต่เนี่ยไปในด่านด้วย ซึ่งในเล่นคนเดียวผมจะเอาไปแค่อาวุธอย่างเดียว เดี๋ยวเวลาในด่านเนี่ยมันจะมีพวกยานอะไรพวกนี้ให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกด้วย โอเค อธิบายมาเยอะละ กดเข้าไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเข้าไปอีกทีนึงจะเห็นแบบความอิสระในโหมดนี้ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นแบบโหมดที่เหมือน Battle Royale ทั่วไป แต่ พอมันมีเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเราอยากได้ ของเพิ่มอยากได้ mod สีอะไรพวกนี้เราสามารถมาฟาร์มในนี้ได้อะถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลย นอกจากที่เราจะต้องเสียเงิน ในเกมอย่างเดียว ซึ่งใน beta นี้ยังไม่มีเปิดให้เติมอะไรนะครับ ต้องรอเกมจริงทีเดียว ในบรรดาหุ่นที่มีให้เล่นทั้งหมดณตอนนี้ก็ยังไม่มีหุ่นอะไรมาเพิ่มเติมเพียงแค่ Inferno ที่ ปกติแล้วเป็นหุ่นที่ต้องเติม Battle Pass เท่านั้นถึงจะปลดมาเล่นได้ในตัวเกมเต็มนะครับ ตอนแรก Inferno คิดว่าจะน่าจะปลดใน beta นี้ไม่ได้ แต่ถ้าหากคุณมาเล่นโหมดนี้บ่อยๆอ่ะแล้วคุณเอาของไปแลกจนได้แต้มพิเศษที่มันเอาไว้สำหรับแลกตัวนี้โดยเฉพาะ แต่ว่าค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่าต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์เลยนะถ้าใครที่ชอบนะแบบสำรวจโลกกว้างไปเรื่อยแล้วก็นั่ง loot ของอะไร ผมว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่เพลินมากๆส่วนเหตุผลที่ว่าทำไมผมเอาไอ้อลิสเน็ตไปก็ถ้าเราเล่นคนเดียวเราแทบจะเอาตัวรอดได้ยาก ถ้าเกิดเจอกันทีก็ต้องเหมือนกับการ1-1ปกติเลย มีอยู่2อย่างครับ เอาหุ่นที่มัน1-1เก่งๆไปเลย หรือไม่ก็หุ่นที่แบบ ช่วงชิงไหวพริบ ปฏิภาณก่อนใครได้ แต่อย่างของผมนี่เอาตัวนี้ไปเพราะว่าเอามากันตายตอนที่แบบจังหวะเผลอก็พอ อย่างน้อยแบบเราก็มีโอกาสแก้ตัวประมาณ 2-3 รอบ นี่ออกมาละ เราได้อยู่พื้นที่ที่ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนใน map นะครับ
フェーズ1、敵の排除。
โอเคเราอยู่ขอบ map ด้านซ้ายนะครับ
各エリアで敵を排除しつつ、
กด M เพื่อดู map โอเคซ้ายขวาล่างอะ
任務ポイントと物資を集め、
ตอนนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบ
地点を占拠して脱出を果たす。
สำรวจอะไรมาก ก่อนอื่นเลยที่สำคัญเราตั้ง AirDrop สำหรับเรียกอาวุธของเรามาก่อน อาวุธนี่ถือว่าจำเป็นมากๆอย่าคิดว่าแบบเอ้ยเราถืออาวุธดั้งเดิมของเรามาสำรวจทั้งเกมก็ได้ ผมจะบอกว่า ไออาวุธ AirDrop เนี่ย สามารถฆ่าหุ่นบางตัวที่แบบว่า เราแพ้ทางได้สบายๆเลยนะครับ ยิ่ง meta ประจำตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆใน patch นี้ก็คือ Auto Beam Cannon หรือเอาง่ายๆก็ Beam Rifle นั่นแหละ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนอ่ะเมื่อกี้เราเก็บมาแล้วจาก AirDrop ที่เราตั้งครับ ก็ทำการกด Q เพื่อจะเป็นการสลับโหมด ไปเป็นอาวุธที่เราเลือก แล้วก็ อาวุธที่มีให้กับหุ่นของเราตอนแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำในโหมดนี้ก็คือการหาของ มันก็จะมีพวกศัตรูหลายๆตัวที่แบบว่า เราต้องฆ่าเพื่อไม่ให้เรา ตายได้ไว ในโหมดนี้มันก็จะแบบให้เราค่อยๆฟาร์มของไปเรื่อยๆ แต่ว่าในโหมดนี้มันมีของพิเศษอีกอย่างหนึ่งนอกจากสีกับ mod ที่ผมบอกไป มันจะมีกล่องทองครับ กล่องทองนี้มันจะ drop พวก เงินที่ถ้าเป็นเกมจริงมันน่าจะเป็นเงินเติมมาแหละ แต่ว่าใน ตอนนี้คือถ้าอยากได้เงินทองเราต้องเก็บจากการเล่นโหมดนี้ล้วนๆเลย หรือไม่ก็ไปนั่งใส่โค้ดใน Discord ของตัวเกม อันนี้ กล่องที่เป็นรูปกระสุนนี่ก็เอาไว้สำหรับเติม supply เวลาที่เราต้องการใช้พวกปืนที่มาจาก AirDrop นะครับยานกองหนุนมายานกองหนุนเราต้องรีบจัดการนะครับ เพราะว่ามันมีของดีให้เราแน่นอน แต่ผมคิดว่าไม่น่าทัน ไม่ทัน พวกยานกองหนุนมันจะเอามอนมา spawn เพิ่ม แต่ยานเราตีให้มันโล่งมาก็ได้ เพราะว่า มันก็ drop ของด้วย เดี๋ยวก่อนอื่น ตอนนี้ผมต้อง ระวังนิดนึงเพราะว่า มัน spawn บอสมาเพิ่ม เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ไอพวกป้อมนี้ก็มันก็จะมีของ drop ให้ด้วยโอเคก็เป็นอาวุธกับ กล่อง mod ไอ อาวุธเนี่ยเราสามารถเก็บมาเรื่อยๆเพื่อเอามาปลดแล้วก็ทำเป็นอาวุธแปลได้โอ้มันมาแล้วมันมาละ เดี๋ยวก่อนตอนนี้ต้องขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อน โอเคขอเผาเลือดโอเคเผาก่อให้มันตายไปก่อน จำไม่ได้ว่าไอตัวนี้มันถอดโรยก่อได้ป่ะแต่ขอลอยๆไปก็พอ ไอ้ข้างหลังนี้ก็ยิงยังเลย โอ้ยตัวนี้ไม่มีเกาะโอเคตัวนี้ไม่มีเกาะสบาย แล้วตามด่านเนี่ยมันก็จะมีพวก supply ที่เป็น airdrop เอาไว้สำหรับซ่อมแซมตัวเองหรือว่า heal จริงๆเราไม่ต้องหาอันนี้ก็ได้เราสามารถเรียกเองก็ได้ทุกเมื่อถ้าหากทางสะดวกนะครับ เกมนี้มันจะมี cooldown เวลาเรียก airdrop ตามด่านอยู่ แล้วก่อนอื่นขอซ่อมกันแล้วกันไหนๆก็เห็นของฟรีละ บอกเลยว่าถ้าเล่นโหมดนี้เล่นกับเพื่อนเนี่ยเล่นสนุกมากแบบได้วางแผนว่าใครจะเก็บของใครจะไปตรงอะไรจุดไหนต้องระวังยังไง ไอ้พวกของนี่ก็ถ้าหากเรายังไม่มีของที่มันดีพอก็เก็บมาก่อนก็ได้ โอเคไป เมื่อกี้เราเก็บหุ่นแล้วไปดูในยานี่มีอะไรน่าเก็บบ้าง อ๋อมีกล่องม่วงแล้วก็ Charge Beam Cannon Charge Beam Cannon ก็อารมณ์คล้ายๆกับ snipe แบบเกรดเดียวกับพวกอากิระนะแล้วนุคามิเลยครับพอตรงนี้มันไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้วก็เราต้องไปที่อื่นต่อระวังนะครับฟาร์มเพลินจน <laughs> ฟาร์มเพลินจนโดนใครไม่รู้มาตามลูดมีมาแล้ว เนี่ยคือตอนนี้เราอยู่ใน map โลกกว้างแต่ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับตอนนี้ในช่วง beta เนี่ยมันก็จะมีการปล่อย bot มาเพื่อ balance ให้กับคนที่อยู่ใน map ปกติด้วย
現時点では使用できません。
ก็ต้องคอยดูกันไปว่าเราจะเจอกับคนหรือว่าเจอกับ bot แล้วก็ภาวนาว่าให้มันเก็บได้ของดีๆสำหรับใน patch beta นี้ของที่ดีที่ควรจะเก็บอย่างหลักๆก็คือมีกล่องทองที่มันจะนอกจากมันได้ตังค์ในเกมเนี่ยมันมีโอกาสได้ <laughs> ของนอกเกมอย่างที่เป็นตั๋ว ไม่แน่ใจว่าเป็นลุ้นหรือว่าสุ่มโชคอะไรหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นตั๋วที่มีโอกาสที่จะได้ไอ้ figure Falcon จากของจริงอะครับเป็นกิจกรรมของในช่วง beta ณตอนนี้ ขอยิงป้อมปืนก่อน
現時点では使用できません。
ตกใจนึกว่ามีคนมาเห็น beam สีเหลืองๆนี่ระแวงไว้ก่อน เอาไม่ทันละ ไอ้ป้อมปืนนี่มันจะ drop ของพอจะ drop ของบ้างแต่ต้องรอก่อนแล้วพอเราฟาร์มของไปได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าเราสามารถออกภารกิจนี้ได้ทุกเมื่อถ้าหากมีไอ้ เรียกว่าเป็นจุดนัดพบ ในเกมแล้วกัน จุดนัดพบเนี่ยเราสามารถออกพื้นที่ที่เราอยู่ในเกมณตอนนี้นะครับเผื่อในกรณีที่แบบว่าเราฟาร์มจนอิ่มแล้วได้ของที่พอใจแล้วเราก็กลับก่อน เพราะถ้าหากเราอยู่ยาวเกินไปจนตายเนี่ยของที่เราฟาร์มมาทุกอย่างมันจะหายหมดเลย แต่ในกรณีนี้ถ้าหากแบบยังไม่สามารถกลับไปยังจุดนัดพบได้ เราสามารถเสก airdrop ของตัวเองเพื่อเก็บของฉุกเฉินได้เผื่อในกรณีที่เราอยากสมมุติได้กล่องทองแล้วก็รีบเก็บป้องกันไม่ให้มีคนมาแย่งต่อจากเรา แบบนะ ไม่มีโอ้โหนี่ก็ไม่ให้ยิงหน่อยเลย ไอ้ป้อมนี้ยิงแรงมาก จริงๆก็อยากจะเก็บแหละแต่ เยอะ เล่นถ้าเล่นคนเดียวมันจะต้อง active เป็นพิเศษหน่อย ปืนนี้ยิงก็ได้ เดี๋ยวพวกอาวุธนะครับอะไรยังไงเดี๋ยวผมค่อยสอนอีกทีนึงหลังจากจบหาสำรวจนี่นะครับ โอเค อันไหนก็มันตายตรงที่มันไม่มีคนยิงก็สักหน่อย ไม่มีอะไรนอกจาก ของ drop เอาไม้ๆแล้วยานกองหนุน ทันไหมไม่รู้ยิงกัน ไม่ทันอีกแล้วถ้ามา3คนอ่ะพอยิงทันอยู่โชคดีที่ว่าเราอยู่ขอบ map อ่ะถ้ามันไม่มีคนโรคจิตมาหาเราขอบ map ก็ ดี เราก็ฟาร์มได้สบายสบายโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว มันตามไม่เลิกมันตามไม่เลิกวันหนึ่ง แต่จริงอยากพังไอ้ป้อมนั่นก่อนอ่ะ เดี๋ยวยืนอยู่แถวนี้แล้วกัน หวังว่าไอ้ตัวบอสที่มันปล่อยมามันจะไม่รีบฆ่าเรา โอ้เยอะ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  missile จากไหนอีกเนี่ย ไม่ไหวละเอาปืนนี้ยิงดีกว่า เอ้ยไม่เอาเอาดาบฟาดดีกว่า โอ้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  beam นี้อย่าโดนนะครับแรงมากๆของป้อมปืนเนี่ย แล้วมันตั้งใจหันมาหาเราด้วยคือในด่านน่ะเราจะมีจุดนัดพบซึ่งเราจะต้องทนจนกว่าจุดนัดพบเนี่ยมันจะมาหาแล้วจุดนัดพบเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะกลับก็ได้นะครับถ้ามีคนที่กดจุดนัดพบคนหนึ่งแล้วอ่ะจุดนัดพบนั้นก็จะหายไปเลยหรือก็คือโควต้าในการกลับจุดนัดพบเนี่ยมันมีทั้งหมด5จุดใช่ไหมครับก็คือกลับได้เฉพาะ5ตี้เท่านั้น อันนี้พูดในกรณีที่แบบว่าถ้าเกิดเล่นใน co-op นะครับโอ้แต่ว่านี่ต้องทั้งอธิบายไปนั่งหลบมอนไป ใส่มันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยโอ้ย เยอะเกินเยอะเกินพี่เยอะเกินพี่เยอะเกินพี่โอ้หุ่นแตกแน่เลยแต่ไม่เป็นไรเรามีการตายรอบนึงนี่นั่งวนไป รอบ map ยังฆ่าเพราะปืนไม่ได้เลยเนี่ยศัตรูเยอะเกินมาตรงจุดที่แบบฟาร์มโหดนิดนึงยิ่งตอนนี้ไม่แบบไม่ค่อยอยากเอาปืน beam มายิงเท่าไหร่ เผื่อในกรณีเจอคนแล้วมันจะลำบาก อ๋อมันมาจากป้อมอันนี้นี่เอง ก็ว่าอยู่เดี๋ยวต้องรีบพังป้อมให้ได้ละ เป็นอันตรายกับเรามากเอามาละมาละป้อมมาละ ต้องรีบฆ่าตอนนี้แหละ เร็วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ฆ่ามันมันจะได้ไม่มายุ่งกับเราอีก เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะพี่นี่ไงนี่กล่องทองเดี๋ยวก่อนโอเคผมขออนุญาตสอนคุณในการเก็บของทันทีเนี่ยเมื่อกี้คือของที่เรียกว่าเป็นดีที่สุดนะตอนนี้ในการ เข้าโหมดMASHMAK นะครับวิธีการเก็บของทันทีถ้าหากเราแบบได้ของดีแล้วไม่อยากปล่อยให้หลุดมือไปอ่ะ เราก็เรียก airdrop อุ้ยมันยังยิงอีกตั้ง แล้วเราก็รอ เดี๋ยวผมจะกดฮิวด้วยเพราะว่า เราเจ็บหนักพอละเฮ้ยใครยังยิงอีกนะเดี๋ยวก่อนพี่ขอนี่ก่อน ขอส่งของก่อน โอเคอ่ะแล้วระหว่างนี้เราก็ภาวนาอย่าเพิ่งโดนยิง และ ให้เราเลือกของ3อย่างที่เราต้องการเก็บทันทีผมแนะนำประมาณนี้ โอเคพอเราเก็บเสร็จปั๊บไอ้ ของ3อย่างที่เราส่งไปเมื่อกี้เนี่ยได้เข้าตัวไปเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ซ่อม รอกัน เฮ้ยแล้วพี่มาอะไรตรงนี้เนี่ย อ๋อตายแล้วโอเค เอ้าแล้วทำไมพี่ตายแล้วอ่ะเฮ้ย ใคร คน มันมีคนยิงอยู่ข้างบน นั่นไงเราเจอเรื่องแล้ว ดีนะเมื่อกี้ผมเก็บกล่องทองไปก่อนนั่นน่ะเห็นว่ามันมีคนส่องอยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยว พยายามรีบไป อันนี้ต้องยิงคนละ
現時点では使用できません。
สกายไรเดอร์นี่เองเดี๋ยวรอสกายไรเดอร์ลงมา มาละ ยิงมันยิงมัน นี่แหละปืน beam มีเอาไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะอุ้ยอุ้ย นั่นไงครับไม่ทันครับผม กดใส่เกราะไม่ทันดีนะผมบอกแล้วว่าเราเก็บของเมื่อกี้ทันแต่ว่าไม่ต้องห่วงเราตายแล้วก็จริงแต่ว่าเรายังสามารถรออยู่ใน map ได้สำหรับคนเล่นคนเดียวนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเล่นต่อ หรือว่ากดออกเลยเล่นต่อแต่ว่าการเล่นต่อเราจะเสีย เงิน300ในเกมนะครับ แล้วมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ที่เดิมป่ะ โอ้โหแล้วแบบมาจังหวะมันนรกมากคือเมื่อกี้อุตส่าห์จะนั่งเก็บของดีนะเมื่อกี้เก็บกล่องทองไว้เรียบร้อยแล้วอะ เนี่ยหุ่นเราที่พังไป เดี๋ยวก่อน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 มันยังมีอีกเหรอเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราแตกไปแต่ว่า เราก็ต้องมานั่งตั้งตัวใหม่อีกรอบนึง เอาเอ้ยไม่ใช่นี่ ปืนมา
脱出地点 B が起動中。
จังหวะเมื่อกี้มันชุลมุนเกินไป จะกด3เอาเกาะใหม่ไม่ทัน ไป
脱出地点 A が使用済みとなり、現時点では
หมดเล่นคนเดียวเราสามารถกดได้เรื่อยๆแต่ว่าเราจะเสียตังค์ง่ายๆ แต่เห็นว่าเมื่อกี้แบบพลังอนุภาค beam เวลายิงใส่คนกันเองอ่ะโคตรแรง ถึงบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เอามายิงบอสหรือว่าตัวอะไรที่มันเกาะหนาๆไม่ต้องยิงก็ได้ เราก็เก็บของที่มันไม่รู้เราไปก็ดี
および遠距離攻撃。
ใครอีกอ๋อบอลตรงนู้นดีนะเมื่อกี้เราเก็บกล่องทองมาแล้วอะไอ้กล่องทองเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่คุณห้ามเสียดายมันเด็ดขาดเพราะว่ามันคือเงินทุนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนอกจาก ที่เราไปซื้อหุ่นได้เอาไปซื้อหมวกแต่งตัวละครก็ได้หรือในกรณีที่แบบหุ่นมันแพงเกินไปไม่มีตังค์ซื้อแล้วก็เอาเงินทองนั่นแหละซื้อตอนนี้เราก็ฟาร์มต่อไป จริงๆก็อยากออกล่าคนนะแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าอยากได้ของใหม่ๆมากกว่าอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือว่าในประจำด่านเนี่ยมันจะมีพวกเครื่องขุดเจาะคอไลท์อยู่เครื่องขุดเจาะคอไลท์นี่ถ้าหากเราไม่ทำลายมันจะก่อให้เกิดเป็นวงบีบเรา เพื่อไล่ไม่ให้เราสามารถอยู่ใน area นั้นได้อ่ะเดี๋ยวขอเติมของก่อน
ストームの接近を確認。
ตอนนี้ไอ้วงมันอยู่ข้างหลังแล้ว โอเคตอนนี้จุดนัดพบ A ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นจุดนัดพบ B เดี๋ยวผมขอลองฟาร์มอีกสักนิดนึงถ้าหากมัน มีของอะไรดีๆอีกสักอันหนึ่งอย่างกล่องทองเนี้ยเดี๋ยวผมจะกลับไปหาจุดนัดพบไปฮะไปฮะ เดี๋ยวไหนๆเจอบอสก็ขอช่วยใช้อาวุธทุนแรงหน่อย เสียเวลานานมากก็ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อแบบเจอการโจมตีจากฟากฟ้าแบบเมื่อกี้
EIC パルスストームの接近を確認。
เอ
速やかに回避してください。
มีของดีๆไหมครับมีของดีๆไหมไม่มีนอกจากสีไม่เป็นไรไป อ๋อไอยานที่สกายไรเดอร์มันขี่นี่หว่าอ่ะผมจะแนะนำเรื่องระบบขี่ยานด้วยแล้วกันเราสามารถขี่ยานเพื่อช่วยให้เราสามารถสำรวจได้ง่ายขึ้นแต่เวลาสู้จริงสู้กับคนอ่ะอาจจะต้องถอดทิ้งเพราะว่ามันยากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามียานเนี่ยเราก็ทั้งประหยัดกระสุนเคลื่อนที่ก็สะดวกขึ้น
脱出地点 B は使用できません。
โอเคจุดนับ B มีคนเอาไปแล้วเดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าจุดนัดพบ C มันอยู่ตรงไหน
地点 C が起動中。
อยู่ห่างกันเรา 6,000 โอ้โคตรไกลงั้นนั่งฟาร์มแถวนี้ไปก่อนก็ได้อ๋อแล้วก็เวลาที่เราอยู่ขี่ยานมันไม่มีเลือดของยานนะครับมีแต่ใช้เลือดของเราโดยตรงเหมือนเดิม ยานตรงหนุนตรงไหนนี่ ทันหรอไม่รู้ลองดูก่อน ไม่น่าทัน นั่นแหละ ลงเลยดีกว่า ตรงนี้ก็นั่งฟาร์มมันๆไปภาวนาอย่างเดียวคือขอให้ได้กล่องทองอ่ะไอ้ตรงเหมืองเนี่ยมันอย่างน้อยก็เป็นจุดฟาร์มที่ดีจุดหนึ่งถ้าเล่นคนเดียวมันก็ได้ feel อารมณ์ประมาณแบบว่าเอาตัวรอดของตัวใครตัวมันไม่มีใครช่วยเหลือโหมดเนี่ยมันอาจจะเหมือนพวกเกมแนวแบบฟาร์มของสำรวจอะไรพวกเนี้ยแต่ผมว่ามันเจ๋งตรงที่ เกมเนี้ยมันสำรวจของแล้วเอาไปใช้ต่อข้างนอกได้ไอ้พวก mod ม่วงดีๆก็ส่วนใหญ่ก็มาฟาร์มในนี้หรือไปนั่ง craft เองแต่พวก mod มันมี mod ทองด้วยนะแต่ว่า mod ทองจะใช้ได้เฉพาะในโหมดนี้เท่านั้น PVP ไม่เห็นผล
シールドを起動。
โอ้ parry โดนบอด parry ใส่ ขอของดีๆนะพี่ โอ้ ขยะล้วนๆไปดีกว่าจากจุดที่เราอยู่กับจุดที่จุดนัดพบอยู่มันคนละที่กันมาก ถ้าจะไปมันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาแล้วเผลอๆเราอาจจะโดนลูดกลางทางก็ได้นอกจากไอ้ของม่วงของฟ้าที่เราเก็บได้ในไอ้ชีวิตแรกอ่ะก็คือเราไม่มีของดีอีกเลยแต่โชคดีมากๆที่รอบนี้มีดอกกล่องทองให้เราตั้ง1กล่องเนี่ย
脱出地点 C が使用済み
จุดนัดพบฟรีไปละรอดูว่าจุดนัดพบ ID เนี่ยต่อไปจะอยู่ตรงไหนถ้าเกิดเราเจอคนเราจะได้รูดของแม่งมาแทนไง
脱出地点 B が移動中。
โอ้ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก เดี๋ยวไปเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะฟาร์มอะไรต่อละเนี่ยเครื่องขุดคอไลน์ที่ผมบอกว่าเราต้องพังถ้าหากไม่อยากให้มันวงมาบีบเราแต่ตอนนี้เราไม่ต้องได้แล้วเดี๋ยวเราจะออก จากไอ้โหมดนี้ละเห็นจุดพบละระหว่างนี้ครับถ้าเราอยากจะกลับไปพร้อมกับของที่เราเก็บมาดูแลตัวเองให้ดีๆเดี๋ยวนะอันนี้มันจุดที่เรามาแล้วนี่หว่า อ้าวสรุปเราวนกลับมาที่เดิมปะเนี่ย ใช่เรากลับมาจุดที่เดิมที่เราออกมา ระหว่างนี้ก็ยังยิงมันขำไปก็ได้แต่ใช้ปืนของหุ่นตัวเองอ่ะไม่เปลือง ไอ้พวกหุ่นของตัวเองเราไม่มีเสียกระสุนนะครับที่เราต้องเก็บกระสุนมาอันนี้มาเฉพาะปืนที่เราถือแยกออกมา จาก airdrop นะครับ แล้วเราก็กลับมาที่เดิมอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวอีกสัก1 นาทีครึ่งก็จะได้กลับบ้านละถ้าหากไม่มีใครมานะส่วนใหญ่คนมันน่าจะกลับไปหมดแล้วแหละผมไม่แน่ใจว่าแต่ละครั้งเนี่ยที่เราเล่นโหมดเนี้ยมันจะมีคนทั้งหมดกี่คนหรือว่ากี่ตี้ในโหมดนี้ระหว่างนี้ก็เดินวนๆไปก่อนไม่ต้องรีบ ถ้าไม่อยากเบื่อก็เอาอันนี้ยิงเล่นก็ได้ ถ้าประมาณหลังจากที่มันตั้งสักประมาณ10 วิถ้าไม่มีเดี๋ยวผมลงไป เดี๋ยวลงเลยก็ได้
スタビライザー稼働中。
ไป จนพบกลับได้ละ เฮ้ยมีคนมันไงพูดไม่ทันขาดคำแม่งมาจริงด้วย
シールド起動。
อุ้ย
現時点では使用できません。
ไม่เป็นไรเรามี กลับบ้านมือเปล่าหรือจะกลับบ้านมีแบบมีชีวิตลองรอดู
現時点では使用できません。
เดี๋ยวก่อนเรามีโอกาสแก้ตัวรอบหนึ่ง
現時点では使用できません。
ดึงไก่ใส่เกาะรอบนี้กูไม่พลาดแล้ว ตายไปซะนี่แน่ แหม จะมาลูดชัดคนนี้เหรอรอบที่แล้วก็แค่เผลอนะเดี๋ยวรอหุ่นมันระเบิดก่อน มีอะไรบ้างอ๋อนี่มี beam cannon ที่ดีกว่าเราเราก็เก็บมาไปเดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านละ เพราะว่าเราทำการลูดคนสะใจละ เอาคืนเอาคืน
E が起動中。
โอ้ยกองเขียวไม่น่ารีบเก็บมาเลยแม่งเปลืองที่มาก ตกใจนึกว่ามีเตือนคนมา โอเคแค่นี้พอไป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 กลับกลับกลับครับกลับกลับครับได้ยิงคนสะใจละ เรียบร้อยกลับบ้าน
脱出に成功しました。
โดนยิงแตกไปรอบนึงแต่เราก็ได้กลับบ้าน สบายใจแถมได้ยิงคนก่อนกลับด้วย เนี่ยครับจากการที่เราเอาอลิสมาแบบถ้าเกิดเราตายไปรอบนึงเราก็ มีโอกาสแก้ตัวได้ อ่ะเดี๋ยวทีนี้มาพูดถึงระบบของอันนี้คือของที่เราได้มาทั้งหมดนี่มีทั้งกล่องทองแล้วก็ของที่เราไปรูดจากไออาคิราที่เราไปยิงมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แต้มต่อสู้แต้มต่อสู้นี่เดี๋ยวมันจะมีของให้แลกด้วยแต้มต่อสู้เนี่ยเราสามารถแลกจากของที่เราไปฟาร์มมาเมื่อกี้มาแลกตรงนี้ได้อย่างเช่นไอข้อมูลวิจัยแพ็คมันสามารถเอาไปอัพพัฒนาของก็ได้หรือว่าจะเอามาแลกตรงนี้ก็ได้ซึ่งผมเอามาแลกเพราะว่าผมหิวอยากได้ตังค์ <laughs> ประมาณนี้ มันก็จะมีพวก Inferno ที่ผมบอกว่าถ้าอยากได้ Inferno นะแต่คุณต้องเก็บตรงนี้ให้ได้เยอะแล้วก็มาแลกตรงนี้แทนจากการที่มันไม่สามารถเติมในเกมได้แล้วก็มันมีพวก skin อาวุธกับชุดที่มีให้แลกในเฉพาะแต้มต่อสู้เท่านั้นทีนี้ของที่เราเก็บมาได้เมื่อกี้กล่องทองเนี่ยอย่างที่ผมว่าเป็น item ที่สำคัญที่สุดเวลาที่เราหาได้เราต้องรีบเก็บให้ไวที่สุดเลยนะครับมา แล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือ แทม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  ตูม เงิน20แล้วก็มีสีที่เราไปเก็บในด่านมาด้วย ให้มากี่สีเอ่ย3สีโอเคแล้วมันก็จะมีพวก mod ที่เราเก็บมาได้เดี๋ยวพวกระบบ mod อะไรพวกนี้ผมยังไม่ได้เชี่ยวชาญมากเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกันแต่ว่ามันสามารถ craft ได้ craft จากการที่เราไปนั่งหา mod ในโหมดไอ้ Mad Max นั่นแหละ ทีนี้มาพูดถึงวิจัยอุปกรณ์เมื่อกี้สิ่งที่เราเก็บมาหลักๆก็คือมีแปลนอาวุธกับ glider แปลนอาวุธก็มันจะมีอาวุธใช้หลากหลายรูปแบบแต่อย่างที่ผมเก็บมาเนี่ยมีที่สามารถ craft ได้แล้วก็จะมี Charge Beam Cannon เราสามารถกดเสริมพลังเพื่อเพิ่มเลเวลของอาวุธที่เราจะเอาไปลงในด่านครั้งต่อไปได้ถ้าอยากอัพให้ปืนแรงขึ้นไปยิงคนได้ตายไวๆขึ้นเราก็ต้องไปนั่งเก็บแปลนอาวุธที่ต้องการให้ได้ซ้ำๆเยอะๆแล้วก็ปลดให้ได้ถึง6นะครับสูงสุดส่วน glider ถ้าไม่อยากหาใน map อยากขี่ตั้งแต่ต้นเกมเลยแล้วก็สามารถมาเก็บในนี้แล้วก็มานั่ง craft ได้ซึ่งพวกไอ้กล่องม่วงที่ผมเอาไปแลกเมื่อกี้เนี่ยจริงๆมันเอามาอัพของพวกนี้ได้ AirDrop ที่เอาไว้ heal AirDrop ที่เอาไว้เรียกตัวที่ drop อาวุธก็เช่นเดียวกันสำหรับโหมด Mad Max ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับถ้าใครที่แบบอาจจะไม่ใช่สาย PVP ชอบสำรวจฟาร์มของไปเรื่อยๆหรือว่าอยากหาของอะไรดีๆมาใส่หุ่นก็สามารถมาลองในโหมด MASHMAK ได้ถือว่าโหมด MASHMAK นี่เป็นโหมด PVP VE ที่สนุกมากๆนอกจากจะเป็นการหาทรัพยากรเรายังได้สำรวจโลกกว้างพร้อมกับขัดแข้งขัดขาผู้คนที่อยู่ใน map พร้อมๆกันได้อีกด้วยเป็นโหมดที่น่าสนใจมากๆเลยโหมดหนึ่งในเกมนี้อาจจะอธิบายไม่หมดเพราะว่ารายละเอียดถือว่ามันเยอะมากๆแนะนำว่าลองโหลดมาใน Steam ชื่อว่า mecha break Demo เข้ามาลองเล่นนะตอนนี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวเกมก็จะเปิด Open Beta ไปยาวๆจนกว่าจะมีกำหนดมาอีกทีหนึ่งซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีกำหนดชัดเจนนะครับว่าเปิดถึงวันไหนอาจจะอีกสักพักหนึ่งเลยกว่าตัว Open Beta นี้จะสิ้นสุดนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อาจจะนั่งเล่นชิวๆยาวๆถ้าหากมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเพิ่มก็ขอฝากอีกโหมดหนึ่งสนุกๆในเกม mecha break ไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ